เมื่อประมาณช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ ทางด้านนักมวยในศึกวันลุมพินี หกสิบแปด ได้มีการชั่งน้ำหนักอย่างเป็นทางการ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าในการชั่งน้ำหนักนั้นเป็นที่สนอกสนใจของแฟนมวยเป็นอย่างยิ่ง เพราะแฟนมวยหลายคนนั้นกังวลในส่วนของน้ำหนักของซุปเปอร์เล็กนะครับว่าทางด้านซุปเปอร์เล็กนั้นจะสามารถทำน้ำหนักอยู่ในพิกัด ร้อยสามสิบห้า ปอนด์ได้ไหมเพราะเจ้าตัวนั้นต้องลดน้ำหนักลงมาถึง สิบสาม กิโลกรัมด้วยกันเลยนะครับในไฟต์ที่เจอกับทางด้านก้องธรณีในไฟต์นี้นะครับและผลการชั่งน้ำหนักก็ต้องบอกเลยว่ามืออาชีพทั้งคู่นะครับทางด้านซุปเปอร์เล็กนั้นผ่านพิกัดอยู่ที่ ร้อยสามสิบสี่จุดหก ปอนด์นะครับส่วนทางด้านก้องธรณีนั้นชั่งได้ ร้อยสามสิบสามจุดแปด ปอนด์ผ่านพิกัดทั้งคู่ พรุ่งนี้นะครับยังไงเราก็จะได้เห็นซุปเปอร์เล็กเจอกับทางด้านก้องธรณีอย่างแน่นอนนะครับและเป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งเลย นักมวยในรายการทุกคู่ที่ได้ประกบไปก่อนหน้านี้ ไม่มีคู่ไหนถอนชกหรือประสบปัญหาในเรื่องของการทำน้ำหนักตัวไม่ได้เลยนะครับพรุ่งนี้ยังไงเราได้ดูครบทุกคู่อย่างแน่นอนนะครับ